สองร้อยวิสาหกิจใน
อันนี้เป็นละตัว base เหล้าสับปะรดค่ะ
อันนี้เป็น
เป็นตัวนี้ค่ะ mix กับ
เดี๋ยวเบรกเล่าสับรถให้ท่านธนาธร
ได้ค่ะ
ชื่อก็กินขาดแล้วนะ
อ๋อ
ชื่อ
อันนี้จะออกแบบชีวิตซึ่งเป็นต้นหวานอันนี้
อันนี้เป็น base แบบ
เป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้เป็นเหล้าสับปะรด
อันนี้คือตัวชมเชย
ใช่ค่ะใช่
ใช่ครับ
โอ้ชื่อก็น่ารักมากเลย
เออชื่อดีมากเลย
เป็นตัวที่เราได้ไปทำที่จังหวัดหนองคายเขาปลูกสับปะรดของเขาเอง
เดี๋ยว
อืม
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
นี่จริงๆจริงๆก็บอกว่าไอ้เหล้าไทยนี่มันดีมากนะเนี่ยนั่งกินมาหลายเพราะว่าก่อนมาที่นี่ก็ไปบูธบูธ
เออ
อย่าบอกนะ
แถวโน้นแล้ว
อย่าบอกนะว่าใช้ขวดนี้
มีสับปะรด
ใช่ก็ดีมากเลย จริงๆน่าผลักดันต่อ
ยังไงผลักดันต่อนะครับ
ครับ
พรรคประชาชนครับ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ครับครับ
ก็
เพราะว่า
ว่ามันจะเข้ากันเพราะ
ตอนนี้ได้เงินจาก
พี่น้อง
ได้งบประมาณจากกระทรวงอุตสาหกรรมครับอาจารย์ได้เพิ่มเติมไป
มันคือการ อ่าดีมากเลยดีเลย
ได้ยี่สิบห้าที่ภายในหนึ่งปีนี้จะต้องทำให้ success
เยี่ยมมาก
เดี๋ยวรอกฎกระทรวงออกนะ
ครับตอนนี้ลุ้น
ครับครับ
ใช่
สุราสีอยู่ครับ
คือ
สุราสีผมว่าจะประมาณปลายปีนี้ก็อาจจะได้ยินข่าวดีตรงนี้
คือตอนนี้มัน ปัญหาที่มันมีคือ กฎหมายผ่านแล้วแต่กฎกระทรวงยังไม่ผ่าน
อ่า
ครับ
ดังนั้นถ้ากฎกระทรวงออกมาเนี่ยน่าจะทำให้ผู้ผลิตรายเล็กรายน้อยได้ประโยชน์แล้วก็สามารถ มีช่องทางการตลาดที่หลากหลายมากขึ้นได้
อืมใช่ครับผม มีกฎหมายรองรับ
ยินดีครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
แต่ผมไปเจอชาวบ้านเนี่ยเขาพูดถึงนโยบายนี้มากเลย
อะไรนะ
เขาพูดถึงนโยบายนี้มาก <laughs> สุราชุมชน
ยังไม่จบคือต้องบอกว่า ถ้าครั้งหน้าเรามีโอกาสเรามีโอกาสคือต้องบอกว่ามันการแก้กฎหมายเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติเนาะ
อืม อืม
แต่ว่าการส่งเสริมเนี่ยมันต้องเป็นรัฐบาล นะครับถ้าคราวหน้าเรามีโอกาสได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนให้มาบริหารประเทศเนี่ยหนึ่งในเรื่องที่สำคัญที่เราอยากทำก็คือ เอาเหล้าไทยเข้าร้านอาหารไทยให้ได้
อืม
คือไอ้ร้านอาหารที่เราเห็นผับบาร์ที่เราเห็นนะเวลาไปเปิดเมนูปุ๊บ เจอ Black Label ได้ออกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแต่เราอยากให้มันมีเปิดเมนูมาปุ๊บมีทั้ง เหล้านอกเหล้าไทยผู้บริโภคจะบริโภคอะไรอันนี้เป็นเรื่องของเขาขึ้นอยู่กับราคาและคุณภาพแต่อย่างน้อยเนี่ยมันต้องผลักดันให้ มันต้องผลักดันให้ ในเชลฟ์คือบนหิ้งของของไอ้ร้านสุราในเมืองไทยเนี่ยมันมี
ถูกต้องครับ
พวกเนี้ย
อย่างเงี้ยใช่เลย
ผมเพราะว่าอะไรเพราะทุกคนมีปัญหาเหมือนกันหมดคือทุกคนมีปัญหาเรื่องช่องทางการขาย
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมทุกคนมีปัญหาช่องทางการขาย
อืมการตลาด
แต่พอเรากลับไปเจอช่องทางการขายที่ง่ายที่สุดก็คือร้านอาหารต่างๆเนี่ย
อืม
ร้านอาหารต่างๆเนี่ยกลับ ขายแต่
ต่างประเทศ
เหล้าเหล้าต่างประเทศแล้วก็เหล้าแบรนด์ใหญ่
ใช่
ใช่ไหมครับ
ตอนนี้คอนเซ็ปต์ท่านที่จังหวัดน่านจะมีร้านลาบดังๆชื่อร้านชื่อร้านภูสม
ใช่ก็คือต้อง
ก็จะวางซีรีส์เหล้าจังหวัดน่านจังหวัดแรก
ใช่ใช่ใช่มันต้องเป็นแบบนี้เนาะต้องเป็นแบบ
ทั้งหมด ใช่ครับมันมันจะต้องเริ่ม
คือต้องทำให้เกิดความภูมิใจอย่างน้อยในจังหวัดตัวเองเนี่ยมันต้องภูมิใจกับเฮ้ยนี่มาจากจังหวัดเรานะ
ถูกต้องมาจากจังหวัดเราท้องถิ่นเราชุมชน
นี่มันคือของที่ดีที่สุด
ของฝากจังหวัด
เรา
ใช่แล้วเราเป็น
ได้ อ่
อืม
ของฝากอะไรแบบนี้ใช่ไหม
า
อ่ะดีครับขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับ